เอา ลืมอันนี้เนาะนาฬิกาบ่มีพี่น้องเอ้ยป.3อันนี้เนาะ
ป .3 เบื้องนั้นแม่นป.1 ป.2
อ๋อ
มันมีสามห้องเด้
ตัวอะไรก็
แม่น
สามห้องอยู่ในห้องเดียวเลย โอ
สอนครู
้
ซ้ายหัน ขวาหัน
เอาครูเด้อ ฝากสารฝันต่อให้ทั้งน้องๆเพิ่นเนาะ
ขอบใจขอบใจ โดย
ถ้าบ่มีครูถ้าบ่มีครูบาอาจารย์นี่ก็ สำคัญเลยพี่น้องเนาะอันนี้ก็ต้องยกให้ทั้งครูบาอาจารย์เนาะ จักโมงแล้วนี่เนาะ มาเด้อนักเรียนเด้อ โอ้นพุ่นพี่น้องมาแล้วเนาะ เอา เนาะถือว่านี่ก็เป็นโรงเรียนได้พี่น้องเนาะ ถือว่าทีมงานเฮานี่ก็ยังบ่ทันได้มีไผเข้ามา เนาะถือว่าเป็นครั้งแรกก็ว่าได้เนาะมื้อนี้กับพี่น้องเนาะทางหมู่เสียงกับพี่น้องเอ้ย เนาะเอาอยู่บ้าน สกีพินเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ทางบ่เสียงเนาะพี่น้องเนาะก่อนจะเดินทางกลับบ้านก็พอดีมีทางพ่อใจดี ฝากเงินจำนวนหนึ่งเนาะปัจจัยทางพ่อเพิ่นนี่มักคนการทำการเรียนมักสนับสนุนทางน้องๆเนาะคันสิเว้ากันหลายเคสที่ผ่านมาก็แม่นพ่อเพิ่นเนาะที่ทางบ่เสียงนี่เป็นสะพานบุญให้ทางพ่อเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็ได้รับเป็นสะพานบุญอีกเนาะแต่ว่าอยู่โรงเรียน บ้านสกีพินเนาะปู่พี่น้องให้หันเบิ่งแน่ ว้า นี่เป็นโรงเรียนเนาะอันนี้นี่ อ๋ออันนี้ได้อันนี้พี่น้องเนาะ มีธงอยู่แต่ว่ามีลักเนาะแต่ว่าบ่มีธงชาติพี่น้องเอ้ย เอาเนาะก็ได้ นัดหมายบอกทาง ครูแล้วนี่แหละเนาะพี่น้องเดี๋ยวจังเข้าไป ทักทายสบายดีเนาะตอนที่แรกว่าสิเอาน้องน้ำ มาเป็นล่ามแล้วก็เป็นแจก แต่ว่าทางน้องน้ำบ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมากับทางว่าบุญสารวันเนาะนำกันสองคนพี่น้องเนาะเอา กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อเนาะ หันเบิ่งทางครอบครัว ก็เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งทาง พี่น้องเฮาว่านี่การห้ามการเรียน การสนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ นี่แหละเนาะทางพ่อใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้ทางหมู่เสียงนี่ซื้อปึ้ม กับมิก เนาะเอาตามที่กำลังเฮาพอว่าซั่นเนาะมื้อนี้ก็ได้ซื้อมาแล้วพี่น้อง โดยมองเห็นโรงเรียนอยู่บ้าน น้องน้ำนี่แหละพี่น้องเนาะ สิได้มอบปึ้มมิกซอ ให้ทางน้องๆเพิ่นไว้การทำการเรียนการศึกษา แต่ว่าก่อนอื่นเราไปถามสัมภาษณ์ทางครูอยู่บ้านนี่ก่อนเนาะว่าโรงเรียนอยู่บ้านเฮานี่มัน มีน้องๆเพิ่นนี่มีจักคนเนาะเรียนนี่จบจากม.ต้นม.ปลายหรือว่าจังใดเนาะถามที่มาที่ไปนำกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปพี่น้องมาพี่ละ คุณครูก็จะว่าผู้เดียวซ้ำบ่จักอันนี้เนาะ โอ้เอาสบายดีเว้ยเด้อ เอาเนาะพี่น้องเอ้ยก็ อันนี้แหละเนาะ
แม่น
เฮาขออนุญาตอันนี้ไม้เนี่ยเอ้ย เพราะว่ายันมันบ่ได้ยิน นี่ก็ได้นี่ นี่มองนี่ หยิบใส่คอเสื้อนี่ ใส่น้องๆเฮาคือเงียบแท้อยู่ในพุ่นบ่
แม่น
โอ้โดยเอาก่อนอื่นเนาะมื้อนี้เฮา มีปึ้มมีมิก สิมามอบให้ทางน้องๆเพิ่นเนาะ
โดย
สำหรับทางน้องๆ การทำการเรียนแต่ว่าก็สิในนามทางหน้าก็สิมอบให้ทางครูนี่แหละเด้อ
จ้าจ้า
คันว่านั่น นักเรียนเฮานี่อยู่โรงเรียนนี่นั่นมีจักคนอันนี้ครู
นักเรียนนี่บ่ สิ39คน
39คน
แม่น
ปาก็บ่หลายปานใดเนาะ
มันเป็นโรงเรียนน้อย
โอ
เฉพาะแต่ป.1
้
ป.2 ป.3 ป.4 ไปเรียนอยู่บ้านสกีใหญ่พุ่นสกีพีน
อ๋อสกีพินยับขึ้นไปเทิงอีกแม่นบ่
แม่น
ที่ว่าอยู่ซ้ายมือหั่นเนาะ อันนี้เป็นโรงเรียนแบบใดอันนี้น่ะอันเฮารบกวนอันน่ะอยากพอฮู้แหน่
โรงเรียนมูลอันนี้นะ
มูล
แม่นมันบ่แม่นประถม
อ๋อคล้ายๆแบบอันน่ะ
มันมูล
แบบว่าฝึกเรียนอยู่นี่ก่อนจังซี่บ่
แม่น
แล้วก็จั่งส่งต่อไปพุ่น
แม่นเพราะว่าบ้านไกลแหละเขาเจ้าบ่อยากย่างเด็กน้อยเขานะเขาย้านรถ
อ๋อก็เลยมาเรียนอยู่นี่มันใกล้เพื่อรถเพื่อรางอะไรมันไกลเนาะ
เขามาเรียนอยู่นี้ แม่น แม่น
เรียนอยู่นี่ก่อน อันนี้คือสถานที่โรงเรียนแม่นบ่นี่น่ะ
แม่น
อ๋อ อันครูนี่ชื่อแนวใดก็ลืมเลยลืมถามเลย
ครูแหล่มานี่
ครูแดม
แหล่มานี่
แล่
โดย
โอ้แหล่มานี่เนาะ ใครดอกอันน่ะนี่แต่ว่าทางเอื้อนนี่สอนคนเดียวบ่อยู่นี่นะ
แม่น
อ๋อ เฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะ
แม่น
โอเคโอเคเนาะพี่น้อง บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่เสียง มีลูกศิษย์เนาะหรือว่าเป็นอาจารย์ก็ว่าได้เดี๋ยวสิให้ทางอาจารย์เพิ่น เข้าไปสำรวจเบิ่งข้างในเนาะ <laughs> อันน่ะพาเฮาเข้าไปเบิ่งข้างหม้องโรงงานโรงเรียนก่อนจักเล็กจักน้อยเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาเอาปึ้มมาแล้วก็แจกทางน้องๆเนาะเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ไปเอ้ยนำพา <laughs> ป้า โคตรนี่เนาะนี่เนาะ เดี๋ยวดินี่เนาะใช้นักเรียนเฮา
นักเรียนก็ขาดหลาย
โอ
ให้เจ้ายังบ่ทันมา
้โต เอาไปเข้าไปในก่อนก็ได้ เอานักเรียนเคารพใช่
ลุกขึ้น
เอาสบายดีสบายดี ใช้นี่จะโคตรเนี่ยนี่1 2 3 4 5 6 7ขาดหลายเนาะ
เขาเจ้ายังบ่ทันมา
จังโมงอันน่ะก็เจ้ามา
จากมื้อนี้ปกติเดือน 1:30เข้า
โอ
โรงเรียน
้
แต่บัดนี้เจ้าไปไส
คันสิว่าก็
บอกเขาเจ้าบ่ได้ชูขาดแหละ ตอนเช้าก็เต็มนักเรียนนะบ่ได้ชูขาด
เบิ่งก่อนนะเนาะผู้โอ้มาพี่ลูกก็ผมผู้คักแท้นี่มาพี่เจ้าน่ะ มาพี่เด้อ ซื้อได้ไดน่ะ บุญส่ง บุญ <laughs> บุญส่งเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาอันนี้ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนแบบว่า
โรงเรียนมูล
โรงเรียนมูลเนาะ
บ่แม่นประถมอะไรล่ะ
โรงเรียนประถมเรียน
มันเป็น
เพื่อความรู้อยู่นี่ก็สั่งส่งต่อไปอีกเนาะ
แม่น
เอามีกระดานสองข้างเลยบ่ครู
แม่น เบื้องนี้นั้นป.3
ป.3อันนี้เนาะ
เบื้องนั้นแม่นป.1 ป.2
อ๋อ
มันมี3ห้องเด้
ตัวอะไรก็
สามห้องอยู่เลย
3 ห้องอยู่ในห้องเดียวเลย
แม่น
โอ
สอนควบ้
ป.1 ป.2 ป.3
แม่น
เท่ากับนี่ครูนี่สอนทั้ง
1 2 3
1 2 3เลยนี่เนาะ โธ่ นักอยู่เด้นี่เนาะ ว่า
อันนี้มานี่ปยังแน่นี่นะ
ป.1
ป.1
ป.3
ป.3
ป.2บ่ได้มาวันน่ะ
ป .2
โอ้
ปกติเขาบ่ได้ชูขาดเลย
เนาะ
เออเป็นหยังบัดนี้ คือสิฮู้มาสัมภาษณ์นี่บ่
โอ้ยเฮ็ดนี่ได้ซะนี่เนาะ เอาจังซี่ก็ได้เนาะครูเนาะ
โดย
พอดีมีทางผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพุ่นล่ะเนาะแต่เพิ่นอยากมอบทุนการศึกษา
จ้า โดย
เป็นปึ้มกับมิกเนาะให้ทางน้องๆอยู่บ้านสกีพีนเฮานี่แหละเนาะ จะให้ทางครูนี่แหละเป็นแนะนำต่างหน้าแล้วก็บอกทางน้องๆเพิ่น เลี้ยงแถวก็ได้เนาะ น้อยก็บ่เป็นหยังพี่น้องแต่ว่าเบิ่งความรู้เรียบร้อยนี่โอ้มันก็งามอยู่ได้เนาะแต่ว่าน้อยแบบโซลมุนก็บ่คักปานใดได้เนาะ ให้เขาเจ้าเลี้ยงพุ่นแล้วก็เฮาก็สิได้แจก แล้วก็ ที่เหลือเฮาก็สิมอบให้ทางครูแล้วก็บัดเขาเจ้ามามื้อหน้าก็ให้ทางครูแจกอีกเทื่อนึงก็ได้เด้อครูเด้อ
โดย
อ่ะอันนี้บอกทางน้องๆเพิ่นไปพุ่นนั้นบัดนี้เนาะ
ไปเอาไปเรียนแถวอยู่นอก
มาน้องมา เอาไปพี่น้องเอ้ย ว้า นี่ก็ร่วมทุ่งอยู่ได้นี่เนาะ เอาเปิดท้ายบ่เฮาคือว่าอันนั้น
มาพี่มาเลี้ยงแถวอยู่พี่
ที่นี่รู้บ่ นี่นะเนาะ เอาเดี๋ยว จัดเครื่องของก่อนให้โอ้เรียงอยู่ฮะเรียงแถวอยู่
เห็นแถวเห็นแถว
โอ้ มีวิชาแบบ โซพิเศษอยู่บ่ครูน้องๆเพิ่นแบบว่าพอมีอันนี้ เพิ่นพอมีหู้อยู่บ่
มี
เกี่ยวกับในการห้ามการเรียนนะคนใดคนหนึ่งเบอร์หนึ่งก็ได้มีบ่อยู่นี่
สิให้กระจอยเฮ็ดหยังห้องเพลงบ่
ห้องเพลงก็ได้หรือว่า
ก็ได้
แสดงความ นี่เนาะ
เดี๋ยว
เอาคนใดคนหนึ่งก็ได้พี่น้อง
เอาออกมาห้องเพลงให้กระเจ้าพังดู
ลองแสดงความกล้า แสดงความกล้าเนาะ
กะหารออกมาไผสิออก
เอาเดี๋ยวมอบรางวัลให้เนาะ
ออกมาแม็ก
ทางนั้นก็แม่นบ่โรงเรียนบ่นะ
แม่นแม่นแม่นมันแหละ
โอ้มา เพลงยังระบาดนี่พระเจ้าถนัด
ชาติลาวได้บ่
เพลงชาติเนาะ
เพลงอันอื่นก็ได้อยู่พระเจ้า
ฮะ
ออกมาห้องเพลงในไผสิออกมาห้อง
อ่ะ
นี่ผู้นี้คือสิได้มา
เชิญ ใช่ผู้นี้เนาะมาลูกมา
นางอ้อยเอาออกห้องดู
พี่ยับมาใกล้ๆบ่เชียงพี่มา
สิห้องเพลงยัง บ่ห้องเพลงเพลงยังเพลงอครูสอนให้เด้เพลงยังน้องห้องเพลงนัง
เพลงยังลูก
เต้นเต้น
หรือว่าโรตีเอาโรตีเบิ่ง
เอาโรตี
โรตี
เอาเฮ็ดไปนำท่าทางประกอบเบิ่งประกอบท่าทางไปนะแม่น
เอา พ่อน้ำเนาะ เอาหนึ่งสองี
โร ต เป็นแผ่นใหญ่ใหญ่โรตีใส่ไข่โรตีใส่นม โรตีเป็นแผ่นกลมกลมโรตีใส่นมโรตีใส่ไข่
โจ
จบแล้วบ่
แม่น
โอ
ตบมือต้บมือ
เอาตบมือเป็นนักตบมือ แสดงว่าความกล้าหาญเนาะนางนี่ชื่อเนื้อได้ก็ลูก
นางอ้อย
นางอ้อย เอาละพี่น้องเนาะก็ เป็นน้องๆเนาะผู้เกิบใส่กันเนาะโอ้บ่มีหดเกิบอันนี้เนาะ <laughs> เอาเดี๋ยวมาจัดเรียงตัวนี้ก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวขอเวลาอันน่ะแป๊บนึงเนาะ
เด็กนักเรียนตรง
<laughs>
ซ้ายหัน
ซ้ายหัน
ขวาหัน
ขวาหัน
ยืนตามน้าบ่าวเด้อ
ยืนเป็นแถวลูก
ทุกคนยืนตรง ซ้ายหัน
ซ้ายหัน
ขวาหัน
ขวาหัน
<laughs> โอ้ย
ทางไหนซ้ายทางไหนซ้ายยกมือขึ้นเบิ้ง
เบื้องได้เบื้องซ้ายเบื้องได้เบื้องซ้าย
ซ้ายขวา ใช่
เบิ้งขวา
แม่นบ่ขวาซ้าย ขวา
เบื้องขวาเบื้องใดเบื้องขวายกมือเบื้องขวา
เบื้องขวาลูก
ใช่แม่นบ่นะ
เบื้องขวาเบื้องใดเบื้องขวา
<laughs>
เบื้องขวา
มันบ่แม่นนี่ใช่ได้นี่เนาะ
ซ้าย ข้างขวานี่ข้างขวานี่ข้างขวา
เบื้องขวา นี่แม่นเบื้อง
ข้างซ้าย
ซ้าย
เอาอันครูเข้าไปอีกก็ได้ครูเอาไปได้เดี๋ยวทางมาบุญส่งต่อแล้วเจ้าก็รับต่ออีกต่ออีกทีนึงเนาะ
จะ
โอ้ยเนาะให้ทุนการศึกษา
ขอบใจขอบใจ
โดย
นักเรียนเนาะ
โดย
เขาจะแจกคุณหัวกันบ่เสีย
แม่นเอาอย่างเล่ม
กับมิกเนาะ
กำฮิกนั่นแหละ
ประกาศที่เหลือให้ทางครูเพิ่นจัดการเนาะ
ที่เหลือแล้วเราจังมอบให้ครูดำเนินการที่น้องๆเพิ่นคนใดบ่มา
โดย
นมมือนำคุณครูต่อเด้อลูกเด้อ เอา
ครูส่งต่อเนาะ
เอาคนใดคนหนึ่งเนาะ
นางอ้อย
เอาเรียงแถวกันเด้อ
ขอบใจทางพ่อใหญ่ใจดีเพิ
โด่
นมาช่วยเหลือ
ย โอ้ยดีใจนำดีใจ
น้องๆนักเรียน
เนาะ
บ้านสกีพีนอนบมือ
นมมือเอาลูกเด้อ ขอบใจอยู่เสียเด้อ โอ้กำลังมาผู้
เอามา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
พอดีแล้วซะเนาะ
มาปึ้มไปเขียนเทียนหนังสือเด้อ
เอาลูกเอา
เอาแล้วยืนเรียงแถวกันเด้อ
เรียนมาเบื้องนี้แบบนี้
มาตัวยึงอยู่พี่เด้อ
เรียนแถวเรียนแถว
เอาเนาะ มอบทุนพี่น้องเอ้ย ผู้เนาะโอ้ยคักแล้วนี่เนาะ
โอ้ย
โอ้เล่มหนึ่งนี่ก็ได้พันอยู่เลยเนาะ
โอ้ ค่าแต่เก่านี่ โอ้แม่นเล่มละ10,000บ่ครู
10,000 พอแล้วเสมอนี่เนาะ
แม่น เล่ม10,000
อะไรผู้กำลังมาอยู่หั่นเนาะเอิ้นเพิ่นมาโดนหาครู
บ่แม่น <laughs> แม่น
บ่แม่นบ่
บ่แม่นบ่
นักเรียนสกีใหญ่พู้น
เรียนสกีใหญ่
โอ้ยลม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 
ตบมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ลมปิวลมปิว
บิ๊ก
สกีใหญ่ติสกีใหญ่ก็บ่เป็นหยังให้เพิ่นมาได้รถ แต่ว่าคนเฮียนหั่นล่ะ
เห็นบ่ล่ะบ่
แน่ให้เพิ่นแยกนั่น นี่เลยซะบ่ได้เฮียนบ่นี่
บ่ได้เรียนบ่
บ่
อันนี้บ่ได้เฮียนเนาะ
เรียน
เด็กน้อยเขาอายุ5 ปี เพราะว่าเฉพาะ นักเรียนเข้าโรงเรียนอายุ6 ปี ขึ้นไป มันบ่แม่นอนุบาลคณะอนุบาลนั้น5 ปีลงมา อันนี้มันเป็นโรงเรียนประถมแล้วมัน6ปี
โดย
อันนี้ก็คือว่า
7ปี8 ปีขึ้นไปแม่นแบบ
คล้ายๆว่า อนุบาลน่ะมาเรียนอยู่นี่พี่น้องเนาะ
บ่แม่นอนุบาล
บ่แม่นบ่
บ่ คันอนุบาลแล้วแม่นอายุ5 ปี
อันนี้คือนักเรียนอิหยังเจ้าว่า
นักเรียน
นักเรียน
ประถม
ประถมได้บ่บุญเนาะ
แม่น
คือเพิ่นเอิ้นโรงเรียนอยู่นี่โรงเรียนหยังก่อน
โรงเรียนน่ะโรงเรียนมูลมันเป็นโรงเรียนมูลบ่แม่นว่าประถมบ่แม่นถาวรเขาเอิ้นแล้วโรงเรียนมูลเขาเอิ้นนะแม่น
มูล โรงเรียนมูลเนาะ
คันว่าประถมมีแต่ป.1 หาป.5 แล้วเขาเอิ้นว่าประถมสมบูรณ์
โดย
อันนี้มันเป็นโรงเรียนมูล
มูลเนาะโรงเรียนแบบว่าเรียนชั่วคราวเนาะ
แม่น แม่น
แบบว่าเดินทางไปไกลบ่ได้หั้นนะบ่บุญ
แม่น
ประมาณนี้
เพราะว่าน้องๆเด็กน้อยเขาอายุ6 ปี 7 ปีแหละย้านรถอะนะ
อืม
แล้วให้เรียนอยู่นี้
อันนั้นน้องของน้องน้ำนะเนาะ
แม่น
ใช่น่ะ
เด้
แม่นบ่
น้องอันนั้น
เออ
น้องชื่อหยังล่ะเจ้าน่ะ
เอาบอกชื่อแน่
ซื้อหยังน่ะ
อ๋อพี่ลูกหลานพี่
ย่างมาพี่
ชื่อหยังเจ้าน่ะลูก
น้องน้ำ
ฮะ ฮะ
เอาบอกแน่ลูกบอกแน่
ของดัง
นางปง
นางปง
แม่น
อ๋อซื้อปงโอ
ชื่อปงน้องสาวของน้องน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
้ โดนี่เด้นี่ผู้นี้เด้ค่ะ เฮียนบ่
แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาก็มีแต่ตัวเรือนี่เนาะ
แม่นมีแต่มอบให้ทางครูเนาะ
มอบให้ครับ
ขอบใจหล
โอ้ย
โอ
ายๆ
้ย
พ่อใหญ่ใจดีมาช่วยเหลือโรงเรียนอันสกีพีนเนาะ
โดย
ขอบใจทางเพิ่นที่มาช่วยเหลือเป็นบิ๊กเป็นปึ้ม
โดย
นะฮะ
เนาะเอา
ตั้งใจเรียนเด้อบัดนี้เด้อ เออ
แต่ว่า ได้นี่ก็โอ้ยเนาะคักเติบได้นี่เพื่อสิเพราะว่าตัวนี้สำคัญเลยพี่น้อยเนาะ
สำคัญแล้วลายลักษณ์อักษรเขียนเนาะความจำ
โดย
แม่นก็ขอบใจทางเพิ่นที่มาช่วยเหลืออุดหนุน
โดยโดยโดย
น้องๆนักเรียนเฮาเนาะ
อันน่ะ ตับหนึ่งเนี่ยมันมี60เด้
10 10
60บ่คือเท่าไหร่20ได้เนาะ แม่นบ่
10 10
10
ตับหนึ่งมีอยู่10หัว
หัว
10หัวเนาะ แต่ว่าหางเฮียนเท่านี้เท่าไหร่ก็ครูอยู่นี่
39
39
พออยู่ว่าบ่บุญเบิ่งอยู่ห่ะรบกวนนั่นแหละ
อันนี้30มันนะที่นี่3หัวจะเอามาเนี่ย
3หัวเนาะอัน
30
39
หลังจากอยู่นี่นะเดี๋ยวเขาเจ้ามาได้จังตัวนี้ให้เนาะ
โดย
กล้าครบอยู่ว่าครูอยู่นี่
บ่ครบ
พออยู่บ่
บ่ครบ เพราะว่า 39อันนี้จะเอามามีแต่
ขาดอีกบ่
แม่น
30เด้ยังอีก
มาเพิ่มอีกเนาะ
อีกเก้าหัวแม่น
9ยังอีก 9หัว
โอ้เอาโอเคยังอีกได้พี่น้องเพราะว่า อันนี้เนาะ นี่เอา เอาเดี๋ยวเพิ่มอีกเดี๋ยวครูเด้อ
จ้าจ้า
โอ้สีชมพูคักแท้นี่เนาะ
สีงามคักเนาะ
ตอน200หน้าพุ่นบ่จักอันนี้เนาะนึกว่า100หน้านี่ แม่นบ่
ลอยนา
เป็นปึ้มกานี่เป็นภาษาลาวเนาะนี่แหละพี่น้อง2 4เท่ากับ10เนาะ เป็น40เนาะเอามากินนี่3โอ้ยบ่แม่นได้เนาะ อยู่นี่10 20 30 40เนาะพอดีเพราะว่า39เนาะนักเรียนเนาะ
ยังหัวหนึ่ง
เดี๋ยวเอาครูเด้อ ฝากสารฝันต่อให้ทั้งน้องๆเพิ่นเนาะ
ขอบใจขอบใจ โดย
ถ้าบ่มีครูถ้าบ่มีครูบาอาจารย์นี่ก็ สำคัญได้พี่น้องเนาะอันนี้ก็ต้องยกให้ทั้งครูบาอาจารย์เนาะ ถ้าบ่มีเพิ่นนี่คือน้องๆสิได้นี่บ่ได้เป็นได้นี่ แล้วก็ต้องเอาใจใส่ได้เนาะครูเนาะ
โดย แม่น
เมื่อยบ่ครูขอโทษเด้อ
เมื่อย <laughs> เมื่อยก็สู้เนาะชีวิตเฮา เอามัก เนาะ
มักในการทำการเรียนเนาะ
แม่ แม่นมักชีวิตของครู เมื่อยก็ต้องสู้
ว่าบวกกับอันน่ะ
ถามว่าเมื่อยบ่เมื่อย เพราะว่าสอนห้องควบแต่1 หา 3
โอ้
อยู่ผู้เดียวเลย
แม่น
อยู่ผู้เดียวเนาะต้องใช้ความอดทนได้เนาะ นี่พี่น้อง
เฉพาะนักเรียนนั้นปีนี้น่ะน้อยปีกายนี่40ปลาย45คน
โดย บวกกับทางน้องๆเพิ่นคือเกี่ยวกับภาษาจังซี่อีกเนาะเพิ่นก็บ่เข้าใจอีกนะพี่น้องเอ้ยเนาะป๊า
แม่นมันสิยาก
เนาะเข้าใจได้เพราะว่าเราก็เคยเรียนผ่านมาแล้วเนาะ เรียนนี่บ่อยากเรียนหรอกประตูนี่มุ่นเบิดเที่ยวออก มีแต่เล่นอย่างเดียว บานประตูเขาเจ้าสร้าง เป็นเด็กเรียนขี้ดื้อเนาะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับครูเนาะครูบาอาจารย์และพี่น้องสอนร่ำสอนเรียน เนาะ ถ้าได้ครูดีก็ดีเนาะถ้าได้ครูบ่ดีก็คือเฮาฮู้กันนั่นแหละเนาะเพราะฉะนั้นก็หนึ่งมาก็ยังขาดบ่ได้คือเก่าเนาะครูบาอาจารย์นั่นแหละพี่น้องเนาะทุกสิ่งทุกอย่าง คือเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหละเฮาเฮ็ดเวียกเฮาเมื่อยอยู่แต่ว่าเมื่อยตอนเฮ็ดแต่ว่าตอนพักมันก็บ่เมื่อยเนาะครูเนาะ
แม่น
อันนี้ก็ต้องนี่แหละพี่น้องเนาะโอ้ดีใจบ่ลูกดีใจบ่ โอ้ยเอาอะไรเด้อ แต่ว่ามีโอกาสก็ อยากมีกระต้มขนมเนาะพี่น้องเป็นมาม่าปลากระป๋องมอบอันนี้อยู่ในกินในทางน้องๆเพิ่นอยู่แต่ว่าอันนี้เฮา งบมีจำกัดเนาะก็ได้เอา
จ้าจ้าขอบใจนะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ขอบใจพร้อมกันบ้างอ่ะหนึ่ง
ขอบใจวะ
สองสามขอบใจ
โชว์ปึ้มขึ้นโชว์ปึ้มขึ้น
โชว์ปื้มกันอยู่เอา
เอา หนึ่งสองสาม
โอ้ยเก่งเก่งเก่ง เก่งแล้วบัดนี้เนาะ นี่ก็สิได้เวลาเข้าเรียนต่ออีกบ่ครู
อืม
2 โมงแล้วเนาะ
1 โมงครึ่งเขา
เอาบ่ายโมงครึ่งเนาะบัดนี้เลิกได้ซะครู
เลิกบ่ ประมาณ4 โมงยัง
4 โมงเนาะ4 โมงแลง
4 โมง
เอาตั้งใจห้ามใจเฮียนเด้อลูกๆเด้อ
โดย
ตั้งใจห้ามใจเฮียนแล้วก็เป็น
เอาขนมมาให้เด้อ
ผู้ฮู้ผู้ดีเนาะ บอกง่ายสอนฟังเนาะเชื่อฟังครูเด้อ เชื่อฟังครูได้ไปอยากเป็นเนาะ เขียนอ่านสื่อออกได้ นี่เชื่อเพิ่นเด้อลูกเด้อ คนไหนบ่ฟังนี่รับรองนะบ่ได้เป็นไหนเนาะ คงสิบอกง่ายอยู่ดอกเนาะเบิ่งนี่เนาะ
ได้
<laughs> นิ่งอยู่แต่ละคนพี่น้องเนาะ แต่ว่าเป็นเสื้อเป็นหยังเฮานี่ใส่เสื้อธรรมดาเนาะบ่แม่นชุดนักเรียนเนาะ
ชุดนักเรียนนี่แหละเอ้ยครูก็บอกชุดนักเรียนเฮ็ดได้คือว่าหั้นแหละบ้านนอกบ้านนาเนี่ยเนาะ
อ๋อ แต่ว่าเพิ่นเลือกใส่แบบนี้เนาะ
ตอนเช้าเฉพาะ แม่นตอนเช้าก็เจ้าก็สินุ่งอยู่เป็นสิ้นเป็นเสื้อหั่นตอนแลงก็ครูบอกให้นุ่งเฮ็ดได้ผู้บ่มีก็อีต้นเขาหั้นนะ
อื มแม่นแล้วบ่ติเนาะ
บ่แม่น บ่แม่นว่าเขาบ่อยากนุ่งเขา ชุดก็ชุดนักเรียนนี่แหละ
แม่น
เสื้อขาวสิ้นนี่แม่หญิงก็เฮ็ดได้ คือ
มัน
คนก็บ่มีเนาะ
เจ้า เนาะคือเจ้าเห็นนั่นแหละ
มันบวกกับ
แม่น
อันนี้เฮานี่แหละเนาะคันสิเว้ากันพี่น้องเอ้ย
แม่น
เอาแหละเนาะก็
เอาล่ะ
ตั้งใจร่ำใจเรียนเนาะ ป้าซะเนาะมื้อหน้ามื้อในเนาะทางนาบ่าวคันมีโอกาสก็สิเอาข้าวต้มขนมมาแจกเด้อลูกเด้อ
โดย
เพราะว่าตอนนี้ทางทีมงานเฮาก็รับผิดชอบเคสของทางน้องน้ำอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยสร้างบ้านเรือนชานในตรงข้ามก็ย่างมานี่แหละเนาะถ้ามีโอกาสก็สิให้น้องน้ำพามามื้อนี้ทางน้องเพิ่นบ่ว่างเนาะพอดีทีมงานเข้ามาหลายก็ได้ว่า มากับทางบ่บุญสารวัตรนี่แหละพี่น้องเนาะ เอาซะเนาะมีแต่ว่า สิมอบหน้าที่นี้ให้ทาง ครู สอนทำโรงเรียนเนาะทางเฮาก็สิได้ขอตัวเดินทางก่อนได้บัดนี้พี่น้องเนาะ
ได้
เอาตามนั้นเด้อครูเด้อ
โดยขอบใจหลายๆเด้
โด ย
อจ้า
เอา นั่นแหละเนาะเอากดไมค์หน่อย เอาเนาะอย่างไรก็ฝากสานฝันในทางน้องๆเพิ่นอีกต่อตัวนี้เนาะก็ได้ ปึ้มเขียนพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปลูกๆบัดนี้เด้อเอาบ๊ายบายบ๊ายบาย ไปบัดนี้เด้อ หักแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ร้อยเนาะเอาเนาะมีแต่ว่าหันแหละพี่น้องเนาะมอบความสุขความ ที่การศึกษาในการทำการเรียนให้ทางน้องๆเพิ่นก็นี่แหละพี่น้องเนาะเป็นปึ้มเป็นมิกเป็นซอเนาะถือว่าเป็นโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึงเนาะ ฝากพี่ฝากน้องติดตามเบิ่งนำกันอีกเนาะ นี่แหละเนาะ เป็นโรงเรียนป.1 ถึงป.3 เนาะแต่ว่าเป็นโรงเรียนแบบว่าคันสิเอิ้นง่ายๆก็แบบ โรงเรียนแบบว่าสอนแบบชั่วคราวนะพี่น้องเอ้ย ให้สอนอยู่ในแบบว่าโรงเรียนใหญ่แท้น่ะอยู่สกรีนอยู่ยับขึ้นไปพุ่นเนาะอยู่สกรีนใหญ่พุ่น เพราะว่าบวกกับรถรางนั่นแหละเนาะเพิ่นได้จัดโรงเรียนแบบอันนี้แหละพี่น้องเนาะ บวกกับ คันสิว่าก็โรงเรียน แบบสำรองนั่นแหละเนาะแบบฉุกเฉินคันสิว่าก็แบบง่ายๆซะ
บ่แม่นว่าถาวรเด้โรงเรียนชั่วคราว แบบว่าเพิ่นมาจัดตั้งให้เพื่อ
แม่น
สำรองไว้เพราะว่าบางคนก็ บ่มีรถไปเนาะบางคนก็มันไกลเด็กน้อยก็มาเรียนอยู่นี่
แม่น แบบบวกกับเดินทางไกลเนาะ
แม่น
แบบสำรองมาร่ำเรียนอยู่นี้พี่น้องคือว่าให้เรียนทั่วถึงหั้นแหละเนาะ
แม่น ดีแล้วมันมีตั้งอยู่เนาะ
ดีแล้วเนาะมีตั้งบัญชีก็โอ้ดีได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะสิได้ล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะทางนี้ทางนั้นก็เนาะ ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณ ทางพ่อใจดีหลายๆเด้อเนาะที่ได้มอบทุนการศึกษาให้ทางน้องๆเพิ่นเนาะและก็ยังเหลืออีกอยู่เนาะพี่น้องบ่เสียงซื้อมาแต่ว่ารุ่นน้ำกันนี่ว่าสิเป็นโรงเรียนใดเนาะติดตามเบิ่งน้ำกันอีกเนาะเดี๋ยวคลิปนี้หรือว่า นี่แหละเนาะสิได้ล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสุขกายสุขใจทางผู้ให้และก็ทางผู้รับเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง